โอ้นี่ครับขึ้นมาบน ยอดดอยนะครับ ยอดเลยนะครับกว่าจะขึ้นกันมาได้นะครับ วิวด้านล่างนะครับโอ้โห สุดยอดเลย ครับขึ้นมาแล้วครับทีมงาน นะครับ นี่ครับที่พักอยู่บนดอยนู่นนะครับ บรรยากาศบริเวณบนดาดฟ้านะครับ ของรีสอร์ทนะครับแห่งนี้นะครับ อากาศเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ครับบรรยากาศสวยมากนะครับ สำหรับรีสอร์ทนะครับที่นี่นะครับ เนินกระทิงอิงกมลนะครับ ยามเช้าจะมีหมอกนะครับเต็มตรงนี้ไปหมดเลยนะครับแต่ว่า วันนี้เราตื่นสายแล้วนะครับ นี่ครับจะเห็นเป็นเนินเขานะครับอยู่บนเนินเขานะครับ ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือครับนี่ที่นี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับห้องพักก็โอเคนะครับ
Wow.
อ่านะครับเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับผมนี่ก็เป็นอ่าบรรยากาศนะครับภายในรีสอร์ทเนินกระทิงอิงกมลนะครับผม บรรยากาศก็จะอ่าธรรมชาตินะครับอยู่บนเนินเขานะคะ เช้ามานี่ก็จะสูดอากาศสดชื่นแล้วก็แบบอือแบบยังไงอ่ะ มีแบบเมฆหมอกนะครับผมอ่าถ้าตื่นเช้าจะเจอหมอกนะครับผมนี่ก็เป็นลานกิจกรรมนะครับผมไว้สำหรับทำกิจกรรม มีลานกิจกรรมให้ด้วยนะฮะสำหรับมากรุ๊ปใหญ่ๆนะครับสำหรับที่นี่เนินกระทิงอิงกระมลนะครับนี่บรรยากาศโดยรอบนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ผมก็ถ่ายบรรยากาศแบบโอ้อันนี้ก็มีบ่อน้ำมีสระน้ำด้วยนะครับผมแนะนำคุณลุงว่าถ้ามีสระน้ำนี่แจ๋วเลยทีเดียวเชียวนะครับ เดินขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับเดินขึ้นมาด้านบนนะครับผมก็จะเป็นบ้านพักของคุณป้าแล้วก็คุณลุงนะครับซึ่งเป็นเจ้าของนะครับดูแลกันสองท่านเท่านั้นนะครับผมดูแลกันแบบครอบครัวเลยครับใจดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะครับนี่ห้องพักก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ก็คือโอเคอะฮะห้องพักนะครับผมราคาก็แค่อ่าไม่กี่บาทนะครับผมถูกมากนะครับแล้วอยู่บนเนินนะครับมองเห็นกระทิงนะครับนี่นะครับนี่เป็นห้องพักนี่อันนี้ห้องอยู่ที่อยู่บนเนินนะครับ มองเห็นวิวสุดสายตาข้างล่างนะครับผมนี่บรรยากาศภายหน้าห้อง ก็เป็นสองห้องนะครับหลังหนึ่งก็น่าจะมีประมาณอ่าสี่ห้องนะครับด้านหลังนู้นก็จะเป็น อ่าเนินกระทิงนะครับ อ่าเป็นทุ่งนะครับอ่ากระทิงก็จะมาเดินป้วนเปี้ยนวนเวียนเวียนอยู่แถวนี้นะครับถ้าบรรยากาศเงียบๆจะมีกระทิงมาเดินให้เราอ่ามาเฉิดฉายให้เราได้ดูอ่าโฉมโฉมหน้าโฉมตัวกันนะครับผม มากันได้นะครับผมที่นี่นะครับเนินกระทิงอิงกะมนนะครับ สำหรับที่นี่นะครับวังน้ำเขียวนะครับไม่ต้องไปไกลถึงยอดดอยหรือว่าถึงภาคเหนือเลยนะครับ ครับบรรยากาศโดยรอบก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่บนที่สูงสุดนะครับมองไปก็จะเห็น เนินภูเขานะครับเขาใหญ่นะครับนี่เราอยู่บน เนินที่จุดจุดที่สูงสุดนะครับของเนินกระทิงนะครับ บริเวณนี้เป็นรีสอร์ทที่คุณลุงคุณป้านะครับอยู่นะครับไปไปไม่ไม่มีรีสอร์ทไหนแล้วนะครับก็คือเป็นสุดทางพอดีนะครับเป็นรีสอร์ทที่แบบเงียบสงบแล้วก็เหมาะแก่การมาพักผ่อนมากมากๆเลยนะครับผมอากาศดีมากเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นโซนโลโซนของลานกลางเต็นท์นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบ้านพักนะครับที่อยู่บนเนินนะครับ ลงมาจากเนินนี่นะฮะทุกคน ลงมาจากเนินก็จะมาเจอนะครับ บ้านหลังใหญ่อันนี้คือบ้านหลังใหญ่นะครับด้านล่างมีประมาณสามห้องนะครับด้านล่างมีสามห้องนะครับแล้วก็ด้านบนเป็นห้องโถงใหญ่นะครับหลังนี้เป็นจัดกิจกรรมได้เลยนะครับผมพร้อมคาราโอเกะเครื่องเสียงพร้อมนะครับสำหรับที่นี่นะครับคุณลุงคุณป้าเขาใจดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับคุณลุงคุณป้านะครับแล้วก็ใครจะมานะครับก็ติดต่อทางป้าเปิ้ลได้เลยนะครับบอกว่ามาจาก Bang Glove Aeng นะครับป้าเปิ้ลมีส่วนลดให้ด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับก็จะเป็นกระทิงนะครับที่เห็นจุดดำๆนู่นนะครับผมเราส่องจากที่พักเราไปนะครับ คุณกระทิงได้ออกมาเฉิดฉายให้เราได้ดูได้ชมกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงนะครับเพราะมองเห็นจากระยะไกล ก็ถือว่าใช้ได้นะครับน่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับ ถ้ามองเห็นจากระยะไกลนะครับขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะครับก็มาเที่ยวกันได้นะครับผมสำหรับที่นี่นะครับผมเนินกระทิงอิงกะมนนะครับติดต่อป้าเปิ้ลได้นะครับผมแล้วก็คุณลุงนะครับเขาใจดีมากเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ